บทรำพึงสำหรับวันพฤหัสบดีที่ 33 เทศกาลธรรมดานั้น ก็มี2บท แต่ก่อนที่จะถึง2บทนั้นก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่าวันนี้ พระศาสนจักรฉลองวันครบรอบการถวายพระวิหารนักบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวก ถวายให้ใครถวายแก่พระเป็นเจ้า เพื่อเป็นที่พระองค์สามารถประทานพระพรให้แก่โลกของเราได้ที่กรุงโรมนั้นมีพระวิหารอยู่4แห่งก็คือพระวิหารนักบุญเปโตรพระวิหารนักบุญเปาโลพระวิหารแม่พระและพระวิหารลาเตรัน ซึ่งเป็นพระวิหารที่ถือว่าสำคัญ พระวิหารหรือวัดเป็นที่ประทับอยู่ของพระเจ้า เป็นที่นัดพบระหว่างพระองค์กับเรามนุษย์ เป็นที่มนุษย์มารับพระพรและพระหรรษทาน ตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่วันรับศีลล้างบาปจนถึงวันที่เข้ามาลาพระเจ้าในมหาบูชามิสซา นอกจากนั้นพระจิตเจ้ายังทำให้จิตใจของเขาเป็นวิหารของพระองค์ ตลอดชีวิตของเขาและเขายอมที่จะให้พระจิตเจ้าอยู่ในใจของเขา เราคริสตชนจึงควรหมั่นเข้าหาพระองค์ ในจิตใจของเรา และถ้ามีเวลาก็เยี่ยมเยียนวัดของเราบ้างเพื่อรับพระพรและคำแนะนำจากพระเป็นเจ้า พระวิหารทางการของพระศาสนจักรที่กรุงโรม ยังมีความหมายถึงอำนาจการปกครองของพระสันตะปาปาต่อพระศาสนจักรสากล พวกเรา 1,300 ล้านคนเนี่ย มีหัวหน้าก็คือพระสันตะปาปาผู้แทนซึ่งเป็นผู้แทนพระเป็นเจ้านะครับ ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าความเชื่อของเราเนี่ยมาจาก3แหล่งก็คือ1จากพระคัมภีร์จากธรรมประเพณีและจากคำสั่งสอนของพระสันตะปาปา ซึ่งปกติแล้วพระสันตะปาปา จะสั่งสอนอะไรที่สำคัญนั้น ก็จะมีการเรียกทำสมัชชาหรือว่าการทำชินอต หรือว่าอาจจะมีการเรียกสังคายนาอย่างเช่นเมื่อ60 ปีที่แล้วฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินอะไรนั้นพระสันตะปาปาจะปรึกษาเสมอ กับบรรดาพระสังฆราชทั่วโลก พระวรสารในวันนี้เราก็เห็นบรรดาสาวกอยู่กับพระเยซูเจ้า3 ปีเพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของพระองค์ เพื่อจะได้รับรู้ว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าที่แท้จริง เพื่อจะรับฟังคำสั่งสอนของพระองค์ เขาจะได้เชื่อมั่นว่า พระเยซูเจ้านั้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และพวกเขาจะได้ไปสอนคนอื่นให้มีความเชื่อในพระองค์ สอนยังไม่พอต้องสละชีวิตของตนเองด้วย ที่เพื่อจะได้ยืนยันความเชื่อของตนเองเขาต้องตาย พระเยซูเจ้าสอนศิษย์หลายอย่างหลายประการ แต่อย่างที่นักบุญจอห์นเขียนในหนังสือพระวรสารว่าถ้าจะเขียน รายละเอียดทั้งหมดเนี่ย บอกว่าโลกทั้งโลกเขาจะไม่สามารถที่จะรับสิ่งที่เขาจะเขียนได้ ก็เพราะว่ามีหลายอย่างหลายประการ เมื่อสอนเขาแต่เขาไม่เข้าใจนัก ก็ต้องรอพระจิตเจ้าเสด็จลงมาเสียก่อน ทั้งนี้ก็เพราะว่า ศิษย์ของพระองค์นั้นก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา หลายครั้งเข้าใจช้า วันนี้เราเห็นพระองค์เดินมาบนผิวน้ำ มาหาพวกเขา ขณะที่พวกเขากำลังมีความทุกข์ยากลำบากกำลังกรรเชียงเรือทวนกระแสลม และพระเยซูเจ้าก็เสด็จมา พวกเขาก็ด่วนสรุปว่าผีมาแล้ว แต่เมื่อเห็นพระอานุภาพของพระองค์จริงๆเขาจึงร้องทูลว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง ในความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราจะต้องเลือก ครูคำสอนที่มีความเชื่อจริงๆมีการทดสอบด้วยถ้าเป็นไปได้ว่าเขามีความเชื่อขนาดไหนเชื่ออย่างไร มีครั้งหนึ่งอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสกำลังเดินทางอยู่ ไปพิธี อย่างใดอย่างหนึ่งใน โอกาสนั้นกับคุณพ่อมิชชันนารีคนหนึ่งที่มาจากเมืองไทย อยู่ในรถไฟ ขณะที่นั่งอยู่นั้น ก็มี ผู้โดยสารสองคนคนหนึ่งสูงอายุอีกคนหนึ่งก็ยังสาวอยู่ พอดีพวกเราก็คุยกันเป็นภาษาไทยบ้างภาษาฝรั่งเศสบ้าง พวกนั้นก็อยากจะรู้ว่าเราเป็นใครก็เลยถามว่าเป็นใครก็บอกว่าเป็นมิชชันนารีเป็นพระสงฆ์ คนที่สูงอายุหน่อยก็ถือโอกาสสะสาง เรื่องราวไปเลยว่าความเชื่อนั้นเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าที่หมู่บ้านของเขาเนี่ย เขาสอนกันว่า พระเยซูเจ้าไม่ได้ตายบนไม้กางเขน แต่เมื่อพระองค์ จวน มาอยู่ใน สถานการณ์ที่ลำบากพระองค์ก็เลยเลือกเอาอัครสาวกคนหนึ่งมาตายแทนพระองค์ เราก็เลยถามต่อไปว่าใครเป็นคนพูด เขาบอกครูคำสอนเป็นคนสอน จบเห่เลยได้ครูคำสอนมีความเชื่ออย่างนี้ ก็จะทำให้คนมีไขว้เขวเยอะแยะเลยหนึ่งคนมีนักเรียนสมมติว่า100 คนอย่างเงี้ยนักเรียนก็ไขว้เขวว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้เป็นพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์ไม่ได้ตายเพื่อเราบนไม้กางเขน แต่พระองค์ขี้ขลาดพูดทำนองนี้เลยนะพระองค์ต้องจ้างคนอื่นมาตายแทนพระองค์พูดแล้วมันก็คนโง่พูดเพราะว่าใครจะมาตายแทนพระองค์ได้ใช่ไหม และใครอยากจะอยากตายอย่างนั้น ฉะนั้น การสอนคำสอน เราจะต้องมีการเฟ้นครูจริงๆ จากหมู่บ้านของเราก็จะต้องเอามาอบรมบ้าง คุณพ่อเจ้าวัดก็จะต้องมา ทดสอบความเชื่อของเขาบางอย่างที่เขาสงสัยก็ให้ถามเวลานั้นเพื่อจะได้ถ่ายทอดสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อ บรรดาศิษย์บรรดาลูกๆของหมู่บ้านนั้นก็จะได้มีความเชื่อมั่นคงต่อไป ดังนั้นเราจึงเห็นว่า ถ้าหาก ไม่รู้จักพระเยซูเจ้าจริงๆและไปถ่ายทอด ความเชื่อเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าก็เป็นการไขว้เขวก็ขอให้เราขยันหมั่นเพียรในการอ่านพระคัมภีร์มากขึ้นนะครับสวัสดีครับ